สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ Suzuki All New Next Crossover เพื่อนๆ Stop Bike ครับมาดูกันอีกคลิปหนึ่งในคลิปนี้ครับที่เป็นรถแข่งของพี่เอกสุพรรณแล้วก็ถือว่าเป็นตัวเอกด้วยนะที่ทำเวลาเอาไว้ได้ดีทีเดียว
อ่าใช่
ถ้าใครนึกถึงในคลิปแรกนะครับที่คุยกับพี่เอกคันนี้ที่วิ่งอยู่
ได้ ใช่
6.4 201 เมตร
ใช่
นะครับมาดูกันว่าในรายละเอียดของรถคันนี้มีอะไรบ้างเริ่มตั้งแต่ตัวโครงรถเลยพี่
โครงรถอันนี้ เป็นงาน handmade ก็คือพ่อผมขึ้นมาเป็น
ครับ
เลสสแตนเลสโครงเลส 304ที่เราใช้เป็นโครงเลสเพราะว่า
ครับ
Nova มันสั้น เลสมันจะเหนียวกว่า
ครับ อ่ะแล้วอย่างที่เขานิยมกันตัวใช้มีเนียม
เป็นปีเนียมไหมอะ ถ้าปีเนียมกับอันเนี้ย ค่อนข้างคือ จะความเหนียวเนี่ยก็คือรองจากไทเทเนียมหน่อยหนึ่งก็เหมือนตัวนี้
อ๋อแล้วอย่างเรื่องน้ำหนักอ่ะพี่
น้ำหนักเบาครับ
น้ำหนักเบา
ประมาณตัวนี้รู้สึกจะประมาณ พอๆกับโคปีเนียมฮะประมาณ5 โลนี่ไงเนี่ย
ครับ
เป็นงานสร้างอ่ะคือพ่อเป็นคนสร้างเอง
แล้วก็ไม่มีใคร ทำโครงรถ แบบนี้แล้วนะ
ไม่มีอ่ะ ก็คือหมดยุคนี้ไปแล้ว
เนี่ย ครับ โอ้โห สวิงอาร์ม
สวิงก็คือเป็นปีเนียมปกติ
มีเนียม ครับปกติทั่วไปคราวนี้มาดูในส่วนของแผงคออย่างเงี้ยพี่
แผงคอนี่เป็นแผงคอสร้างเองสมัยนั้นมันไม่มีแผงคอวี
ใช่
อันนี้ก็คือใช้แผงคอแล้วก็มาตัดต่อเอา
ไม่มี มาตัดต่อเอา
คือเรา
เชื่อมเองตัดเองนะพี่
ใช่
โอ้โหวัดองศาเอง
ใช่ครับเป็นงาน สร้างใหม่หมด วัดรอบนี้ก็คือ ซื้อมาจากอาจารย์โรจน์
เป็นรอบ ครับ
RS
วัดรอบ
แท้เลยอันเนี้ย
RS เลยอ่ะ
ใช่ครับ
ครับ วัดรอบแท้ RS แฮนด์อลูมิเนียม
ใช่ครับ
ทั่วไปเนี่ยพี่
แฮมโอปูเนียมตอนนั้นรู้สึกอันเนี้ยเชื่อมทำเองครับ
ว้าว
สมัยนั้นยังไม่ ดัดไม่มีดัดองศา
เอาไปดัดเองเลย
มันตั้งแต่รุ่นแข่ง160อะครับ
ครับ
เพียงแค่มา เปลี่ยนเป็นโค้งเลสตอนนั้นมันเป็นโค้งเขียวอยู่
ฮะ พี่อะไรเงี้ยแผงคอตัวเนี้ยใช้
โซนิกครับ
โซนิกนะครับ แล้วประกับคันเร่งอะพี่
ประกับคันเร่งตัวนี้จะเป็นทั่วไปฮะ
อ๋อ
ผมไม่แน่ใจว่า
ไม่ได้ใช้ อะไรพิเศษนะ
มัน ไม่รู้ว่าของอะไรแต่ว่าก็โอเคอยู่
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตบิดนิดนึงพี่ อ๋อ
มันจะบิดได้นิดเดียว
เขามีทดรอบทดรอบไว้หน่อย
ใช่ครับ
นะครับ สีรถสวยนะ
สีรถนี่ก็ลูกน้องทำให้
ครับ ตัวโช้คเนี้ยพี่
เป็นโช้คเดิมปรับแต่ง
โช้คเดิมของ
น้ำมันอย่างเดียว ของแดดทั่วไปเนี่ยฮะครับ
แดดเลยนะครับแล้วก็ปรับเซตให้มันหนืด
แต่มันจะเก่านี่ทะลอกเพราะรถไม่ค่อยได้
นะครับ ดุมเดิมไหมพี่
ตัวนี้ใช้เป็นดุม ดุมเล็ก
ดุมเล็ก
ดุมเล็กนี่ก็คือ
ดุมซิ่งอะนะ
อะไรมาจาก ช่างตั้มเขาหินซ้อน
ครับ
อันนี้ก็คือเป็น ในทุนใหญ่ผมเลย ที่ว่าผมทำ จูเนียร์
ครับ
ที่ทำจูเนียร์ได้ NGO ก็คือคนนี้ที่ให้อะไร มาใช้
ช่วยสนับสนุนด้วยเนาะ
ใช่ครับก็ไม่ได้คนนี้ผมก็แย่
อ๋อครับ ปั๊ม
ปั๊มก็เป็นพวกปั๊มเวฟอะไรเงี้ยของแท้
เวฟเนาะจานเวฟ
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ milling เอาดูนะครับว่ากัดลาย milling อันนี้ก็
ก็ที่นู่นเลย
กัดเอง เอาที่นู่นนะครับ
ก็คือเขา support อะไรให้เรา
ครับ วงล้อ
ของเราก็เป็น DAD ครับ
DAD Japan ด้วยแท้เลยนะ
ใช่ ใช่มันยุคเก่าๆอะนะ
ครับ
ยุคเก่าเลยแหละก็ดูจากนี่
ดูจากสภาพ <laughs> ขนาดเป็นวงล้อเท่าไหร่ 1.2 1.1 เนาะ
อันนี้ 1.2 ครับ
1.2 ตัวนี้ที่ใส่ไว้ก็จะเป็นยาง IRC ครับ
ใช่
ปลายเหลือง Is My Dust นะครับก็จะเป็นยางเบอร์90 45 90 17นะครับ แล้วก็มาดูกัน ในพักเท้าก็พักเท้ามิเนียม
พักเท้าก็คือพักเท้าสร้างเองเพราะว่ามันต้องใช้ยาเพราะว่า
เนาะ
ให้นั่งได้เต็มที่
ให้ แล้วก็มีกันด้วยนะกันตกด้วยนะ
ใช่กันเพราะว่ามันสั่น
<laughs> กันตกด้วยนะครับถ้าวาเท้าวาก็จะสุดพอดีนะครับ
ทำยากมากครับโนวา
คันเกียร์นี้ยังทำเองเลยพี่
ใช่ทำเองหมด
สเตอร์
สเตอร์ตอนนี้ยืนไป14ฮะไอ้15 เนี่ย15ข้างหลัง 28
ครับ มาดูเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้ครับ นี่สเตอร์15
15 28
28นะครับโซ่ DAD
ไอ้นี่โซ่มันเป็นของดีๆซื้อ
415
ของอาจารย์โรดมา
ครับ
ตัวนี้แพง
แล้วอย่างนี้โช้คหลัง
โช้คหลังนี่ตอนนั้นแกซี่เป็นสปอนเซอร์
ครับ
ตอนนี้ไม่ได้เข้าบริษัทเมื่อก่อนพี่ดำเขาอยู่คือเมื่อก่อนแกซี่เป็นสปอนเซอร์ผมเบิกโช้คได้ตลอดเลย
<laughs> เนาะ
ใช่เนี่ยผมใช้ คูไป10 ปีแล้วนะดีมาก
ไม่เป็นไร เอาว่ากันตรงๆพี่คือเมื่อก่อนน่ะถ้าแกสซี่อ่ะ
ดีมาก
รถแดกอ่ะจะใช้กันเยอะแล้วเขาบอกว่าอึดมากเลยนะ
เนี่ยผมใช้ตั้งแต่
ครับ
โหน่าจะ10 กว่าปีอะ
ครับ
ในยุค IRC เริ่มแรกเลยอะ
ยุคหนึ่งอะเนาะ อันนี้บอก
บอกก็คือเป็นเบาะปีเนียมสร้างเอง
ครับ ล้อหลังครับเป็น
ดีอันนี้เป็นคิงกุ
คิงกุ นะครับคิงกุตัวนี้ขนาดล้อมันเท่าไหร่เป็น 14
นี่อันนี้มันเป็นหนึ่ง มันจะเล็กกว่า14หน่อยอ่ะ
ครับ
ก็ตีว่า14อ่ะครับ
ข้างหลังนี่เป็นยาง
เป็นยางวีลเบอร์ก็จะสลิกปกติ
วีลเบอร์เนาะ ครับ คราวนี้มาดูในตัวเครื่องยนต์กันบ้างตัวนี้ใช้มะม้ามของอะไรพี่
มันนั้นก็เป็น CBR ทั่วไปครับ
ครับ แล้วก็ ปั๊ม
ไปปั๊มติ๊กกันนะฮะปั๊มติ๊กปั๊มบอสไอ
ครับ
เราจะซื้อจากเชียงกงของแท้จะเน้นตรงสมัยนั้นคือสมัยนั้นจะหายาก
ครับ เนาะ
แต่สมัยเนี้ยคือเป็นบอสของใหม่ๆเยอะ
ใช่ส่วนใหญ่จะใช้บอสกันเยอะ
แต่ไอรถคันนี้ก็มันตั้งแต่รุ่นเก่า
ครับ
ผมก็เหมือนเอารุ่นเก่าๆมาวิ่ง
ครับ
เนี่ยก็ถือว่ามันก็ทำเวลาโอเคแต่ว่าเราก็แค่ปรับปรุงนิดหน่อยแต่มันยังไปได้อีกเยอะแต่ครั้นี้เรา
ก็ได้อยู่นะ
มันก็อย่างว่าแหละมันก็
ครับ
ต้องมีเวลาอยู่กับมันนะ
ครับแล้วอย่างตัว
เสื้อสูบ
เสื้อ
ตัวนี้ที่ทำไอ้นี่เป็นลูก60น่าจะลูกประมาณ60 64 มิลหรือ63 มิลนี่แหละ
ครับ
แล้วคราวนี้
ฝากี่ซีซี
ฝาตอนนี้ผมใช้อยู่ 16ใช่
16 หัวเทียน NGK
หัวเทียนธรรมดาปกติทั่วไปฮะ
ครับ
<laughs> ไม่ได้เน้นเลย
ดี ครับ แล้วไอเสีย บอกได้ไหมพี่ยกเท่าไหร่
ไอเสีย อันนี้ ผมยกไป 25ยก25
ครับ
4 45หรือ46เนี่ยแหละ
อืม
มันเป็นข้อมูลเก่า
อืม เนาะ
ตอนนั้นน่ะคือ
ครับ
มันเป็น160แล้วก็คว้านเพิ่มไซส์
ครับ
ลองไปสมัยนั้นมันจะเน้น160ซะมาก
แล้วในส่วนของพวกชุดคลัตช์
ชุดคลัตช์อันเนี้ยผมใช้ มันผสมกันนะมันเป็นของ Nova 4เกียร์
ครับ
เป็นของ Nova 4เกียร์กับ Primary Card ผมใช้เป็นของ Phantom
ครับ อืม
แต่อันนี้เราก็พูดกันตรงๆนะนอก <laughs> เราก็บอกเนี่ยให้เขาไปคิดเอาเองแล้วก็ตัวนี้เป็น6เกียร์
เออ โอ้โหใส่หัวเกียร์ของ
เป็น 6เกียร์เอาของเกียร์ได้มาแปลงใส่
อ๋อ
แต่คราวนี้ โหมันแปลงเยอะ
ครับ พี่แล้วถ้าใส่หกเกียร์นะพวกจานไฟพวก
อันนี้คือเดี๋ยวนะถอดให้ดูก็เป็นโรเตอร์
เป็นโรเตอร์เอาแล้วเอา
ใช่เราสร้างเอง ตัวนี้คือโรเตอร์
ครับ
เราจะเป็นจานไฟสร้างคือผมสร้างเองเราให้ดูกันเลย
นี่ถอดกันให้ดูเลยครับ
อันนี้เป็นข้อเวียงเคครับ เป็นข้อเค
ลีดวีฟอร์นะผมเห็น
ใช่มันเป็นลีดวีฟอร์สเบอร์ 2สมัยก่อนแล้วก็เป็นคาบู
ครับ
RS
คาบู RS
ไอ้คาบูเนี่ยผมซื้ออาจารย์โรดกับลีดไอ้เนี่ยแท้แน่
แท้
แท้แน่ 100% ตัวนี้ตัวหนึ่ง
ติดอยู่นี่พี่
ว่าอาจารย์ตลกตลก เนี่ยจานไฟเป็นเงี้ย
นี่ โอ้โหแปลง
ใช่มันต้องเชื่อมต้องพอกต้องอะไรมันเป็นข้อเหวี่ยงเคอะมันต้องเชื่อมสร้างใหม่หมดเลยเพราะว่ามันขาดหมด
ครับ โอ้ย ได้เห็นอะไรที่มัน
จริงๆถ้าเราพัฒนาต่อไปอ่ะเราสามารถเอาเครื่องตัวนี้ ไปขึ้นคอมพิวเตอร์สร้างเป็น6เกียร์ได้เลยโดยที่เราไม่ต้องเชื่อม
ครับ
เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันดีเราสามารถสร้างเป็นแข้งได้คู่
เดี๋ยวผมว่าเพื่อนๆได้ถามแน่เลย6เกียร์นี่มีขายไหมพี่ <laughs> ทำขายไหมอ่ะ
ถ้าทำมาทำให้ได้แต่ว่าค่อนข้างจะทำแพงอ่ะ
เนาะ
แล้วเราผมปล่อยนะ
ครับ
ว่าผมก็ คือมันอยู่มันไม่มีคนดูแลมันก็เหมือนเป็นตำนานไป
เนาะ โอ้ อ่ะคาบู
ไอโคบูตัวนี้ก็เป็น RS นะฮะ
นมหนูน้ำมันอากาศ
38 น้ำหนูอากาศผมใช้55
ครับ
ส่วนนมหนูหลักเมนมันก็ใช้100รู้สึกจะ170กว่าครับ
ครับสกรูกาดรอบครึ่ง
ใช่แล้วก็เป็นน้ำมันออกเทนปกติ
น้ำมันออกเทนนะครับ
เราที่วิ่ง 6.4 ก็ยังไม่ได้ใช้ Q16 นะ
ครับ แล้วกล่องไฟใช้นี่ป่ะพี่
ใช่ครับกล่องไฟก็ใช้ตัวนี้อยู่
ตัวนี้นะ
ใช่
E7 นะครับ
ใช่ครับ
โอเค โดยรวมแล้วข้อมูลรถคันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันกับตัว แรงของพี่เอกสุพรรณเลยที่รู้สึกว่ามันทำความประทับใจให้กับ พี่เอกมากที่สุด
ใช่มันเป็นรถที่แบบ มันด้อยกว่า
ครับแล้วไปแบกเขาได้ไง
แล้ว ใช่มันเป็นถ้าสมมติแดดชนะแดดมันก็ ปกติแต่ Nova มันชนะแดดมันเป็นอะไรที่แบบ
ครับ มันได้
เหมือนมันเป็นมวยรองเหมือนมวยรอง
พิเศษเนี่ย นะมันเป็นมวยรองแล้วไปแบกเขาได้อย่างเงี้ยครับ อ่ะน่าจะประมาณนี้ท่ออุ้ยเกือบลืมท่อ
ท่อ อันนี้มันเป็นท่อ ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้น่าจะเป็นของน้าช้างปากเกร็ดอะ
เราว่าน่าช้างนี่นานแล้ว
แต่ตอนนี้เขาหยุดแล้ว
เนาะ
ค่ะแกเหมือนมันหยุด ไม่ได้ทำแล้วมันเป็นยุคเก่ามันเป็นปลายเล็กอยู่
ครับ นี่อันนี้ก็เป็นดุมเล็กอยู่เลย
เพราะว่าอย่างน้าช้างกับพ่อเขาก็สนิทกัน
สนิทกัน นะครับ
เคยเอารถไปให้ขึ้นเป็นทั้งคันเลย ให้แกตีทอดคือออกแบบของเขาเลย
ครับ
ก็เหมือนพัฒนาตอนนั้นพ่อผมก็พัฒนากับน้าช้างด้วยเรื่องถ้อยเสียของ110อ่ะ
ครับ
แล้วตอนหลังมันยุคที่ว่าพอ drop จาก160มามันก็หมดแหละ
เนาะ เอาละครับถือว่าเป็นการมาเจาะรถคันนี้อีกครั้งหนึ่ง รถที่ว่าทำเวลาเอาไว้ที่ดีทีเดียวนะครับถือว่าเป็นรถที่ทำเวลาไว้ดีเลยนะครับของพี่เอกสุพรรณไม่ได้หมดเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยว จบในคลิปนี้แล้วเดี๋ยวเรา ยังมีรถ อีกคันหนึ่งมีอีกคันหนึ่งอีก2คันเนี่ย
เป็นจูเนียร์โครงไทเทเนียม
ครับ
แล้วก็ตอนนี้นิยมสุดก็เป็นแดดลูก 59ตอนนี้กำลังเป็นอะไรที่แบบกระแสแรง
แดดนะ วะ <laughs>
มาก
โอเคเมื่อให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวในคลิปนี้ลาไปก่อนครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับในคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ Suzuki All New Next Crossover